ดีขึ้นนะ โอ้ยใครทำมาเนี่ย ไม่ใช่กินแน่กินอาหารสุนัขกินได้ช้อนเฮ้ โอ้บักฮานี่เฮ้ยบักหยดบักเสือมึงไงอยู่ โอ้ยเอามัน อย่างที่รู้ไอ้เหี้ยไหนที่มันใน เขาเอาหมามาผสมพันธุ์เนี่ยเขาทำพันธุ์หมาขาย หมาพันธุ์ผสมผสมของหมาสีแม่งเหี้ยไอ้สัตว์ เอาหมาซีหมาซีเอาหมาสีแม่ง อะไรที่เป็นเขาเรียกฝรั่งเศสฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกเป็นภาษาไก่ไก่ไก่เสียงเสไก่เสียงไก่เสียงไก่เสียงเสเสียงเสไก่เสียง ไก่เสียงเสียงเสเสียงเส เขาเสียมเสียเสียมเสียมเสีย จิงแจ๋ซิงซิงเสียเสียไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ สิถุน หลักที่อะไรเอามาเจ๊กเจ๊กหรือจีน เขาว่าจักเงา แล้วหลงระเริงกับอะไรรู้ไหม ว่ายุอะไรคือยุ เหี้ยนู่นเสียเมือกเสียเมือกอะไรคือเมือก ในประเทศมึงมีมันจุดที่เติบโตเขาหลักให้ท้าย ว่ามึงให้เขาให้อะไรให้ยาให้ยา อย่าอะไรเนี่ยอย่าหลักอย่าหลักอย่าเป็นหลัก หลักที่อะไร หลักฐานหลักฐาน แล้วแนวทางของ สงกะสงกะซิงสงกะซิง สงกะสงกะซิงเอ้าทำไมหายไปเนี่ย มันจางกับ กาลเวลา หลักที่เป็นชุบมือเปิดทำจนไม่ติดเหี้ยซ้ำๆซากๆกับในทางที่เป็นอะไรเขาจกคองูเห่าลงคอหลงคอหลงคอ งงงเฮางอเฮางองอเฮา นี่เหลือแต่ปืนไล่ยิงเงี้ยเอาที่นี่มันยิงถูกแล้วขนาดหมายังตีนะไอ้เหี้ย เขาหลักที่อะไรอ่ะ เฮ้ หมากัดคนทีนี้ก็โอ๊ยตัดหัวหมาตัดหัวหมาฆ่าหมา นี่คือเรื่องจริงไอ้เหี้ยนี่หลักที่มันสอนให้หมามันเป็นอะไร เลี้ยงจนโตนี่คือหมาเขาเลี้ยงจนโตหมาอะไรหมาจี้หมาชีแมงหมาชีแมงเขาเรียกว่าหลักที่เป็นอะไร เหี้ยเสียมึงผมหมาชีแมงเหี้ยสัตว์ ทำให้เด็กทำให้คนเป็นอะไรอ่ะ เหี้ยเบี้ยพวกมึงไอ้สัตว์เหี้ยเวิร์ดเสียบาสก็เสียเสียหมดทุกอย่าง ไอ้เหี้ยไอ้สุทุนโคตรหมาสีแมงสัตว์เลย เนี่ยหน้าหวานเขาหวานเขา หวานเขาอะไรคือให้หมูแดกฝันไอ้สัตว์ เป็ดแดกแดกอะไร ข้าวป่าเนี่ยเขากินได้แล้วเป็ดอะอะไรคือความนุ่มอะไรคือข้าว เอาแกบอะไรคือข้าวที่ไม่สีให้เป็ดแดก ความทุเรศของคนมันสอนอย่างนี้กับเด็กสอนอย่างนี้กับคนไอ้เหี้ย ข้าวที่มันแข็งอ่ะเป็ดแดกเนี่ยความรู้สึก ความรู้สึกเป็ดกับคนแตกต่างกันตรงไหนอ่ะโอ้ก็กกไข่นานกว่าคนจะซ้ำไอ้เหี้ย แล้วก็กกกอกกกหูกกเนี่ยเราที่เป็นกกอะไรอ่ะ อะไรคือมูลที่กระจกเงาคนหาย อะไรคือสิ่งที่เป็นคนหายคนที่ไหนหายรู้ไหม หายใจอ่ะ กี่คนเลยเหี้ยเข้าคุก เล่นอะไรกับบาสบาสเกตบอลมึงอยากเป็นเจ็กโชเจ็กโชอะไรคือเจ็กโช เจ็กโชเจ็กโช เหี้ย แล้วเจอะไรเจโลเจโลไปเจโล ผักเจโลผักเจผักเจโล เนี่ยคนนี้เหี้ยพวกเนี้ยนี่คือหลักที่เป็นไม่มีวันจะเติบโตเพราะอะไรรู้ไหม หมาสีแม่งไอ้เหี้ย ยี่สิบปี นี่ประเทศมันเหี้ยนะสัตว์เอาไปเป็นเบี้ย ทำเสร็จแล้วก็หนีลงไปภาคกลางกลางอะไร กลางคืนไงเหี้ย กลางคันไงสัตว์ กลางวันแสกๆหลอกแดกกลางอะไรกลางอากาศ อะไรคือหลอกแดกกลางอากาศ ประเทศเสียชาติเกิดอย่างเหี้ยสัตว์เลย เนี่ยกลางอากาศโยนโยนเข้าไปเนี่ยเหี้ยกลางอากาศตายก็สร้างแม่มันเลยก็หนีหัวซุกหนีหัวซุนเขาที่ไหนเขาที่โรงงานออกที่หนองแวงออกนี่หลักเป็นแก๊งชมพูทวีปหลักสตรอเบอรี่ปลูกที่ไหนนี่ดุนศาสตร์เนี่ยนี่เหี้ยเขาจังเลยจังจุงเบยจุงเบยจังเลยเอาเขามาเอาใครมาล้อระดับอาจารย์อันนี้คืออะไรนี่คูก้าคูก้าไหนคูก้าอมแม่อมควายโอ้ยคอยอมคนโลอมควายเลยอมลมควายรวยอะไรล่ะยี่ห้ารวยยี่ห้าอะไรคือยี่ห้าสองห้าห้ามันเห็นไหมปักในสิ่งนี้เป็นไอ้เหี้ยเพราะว่าไอ้จรรยาบรรณของคนเนี่ยคือจรรยาบรรณสัตว์คืออะไรชีวิตคืออะไรมึงตีมันทำไมหมานี่สัตว์อยากรังแกเนี่ยรังแกกูเป็นครูกูเป็นครูสุนัขอ่ะเขาไม่ทำอะไรผิดไอ้สัตว์เขาซื่อตอนนี้เราเป็นการกระทำอ่ะไอ้เหี้ยสถุนคนไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่ในโลกนี้อยู่ยากหมาจะกัดเนี่ยด่าอะไรหมาผิดเหรอว่าคนเนี่ยผิดที่ไหนรู้ไหมที่มึงสอนให้เขาไล่มอไซค์ทำไมมึงรู้จักห้ามในสิ่งเป็นอย่าไปทำอย่าไปทำมึงไม่เชื่อหรอกมึงให้มันไล่เพราะอะไรพวกมึงเอาหมาเห่ากูรู้มีคนร้ายงูอย่างงี้ทุยเหี้ยสุนัขอ่ะเขามีสัญชาตญาณตัวนี้เป็นความซื่อสัตย์ต่อคนนั้นอ่ะแต่พวกมึงเอาของเป็นตัวอะไรตัวตายตัวแทนตายพ่อมึงตายแม่มึงตายสัตว์นี่คือชีวิตไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยที่ฟ้าเนี่ยขอบฟ้าอีเหี้ยท้องฟ้าอีเหี้ยไอ้เหี้ยสถุนกดพ่อแม่งโครงสร้างอะไรพวกมึงเนี่ยอันนี้คือโครงสร้างไอ้เหี้ยศูนย์บอกว่าแผ่นฟ้าก็ผิดบอกว่าหลักที่เป็นในกระเบื้องแผ่นซีพีผิดไอ้เหี้ยสถุนโคตรพ่อแม่งโครงพวกมึงอะไรคือโคโลโงโคโลโงโคโดโมโคโลโงเฮ้ยไอ้โรงงานไม่เหลือเหี้ยอะไรเพราะอะไรรู้ไหมเขาไม่ทำงานคืออะไรเขาฝังอันนี้เราฟังเราฟังใช้ฟังตายฟังขายฟังไอ้เหี้ยสุดเนี่ยหมาจีแม่มึงคืออะไรเนี่ยหมาจีแม่มึงแม่จีแม่มึงเอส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 เนี่ยเอสคาราบาวคาราคาราบาวเอสเนี่ยเอดิสันเอดิสันเอสอะไรเอสอะไรแอดมินแอดมินเอสอะไรเอสเอสยีเอสดีเอสดีพีพีนาพีนาเอสอะไรแอโอดอแอโอดแอโอดอแอโอดอทำไมกูไม่เย็ดเหมือนพวกมึงอ๋อพวกมึงเนี่ยหัวควายเย็ดแม่งไอ้สัตว์จังหวัดเหี้ยไอ้เหี้ยจังหวัดภาคมึงเหี้ยไอ้สัตว์เขาหลักที่เป็นอะไรผักผักอะไรผักกาดผักกาดมือผักกาดเนี่ยอีมือผักกาดเนี่ยเขาเป็นมือผักกาดมือผักกาดเหี้ยผู้ผักกาดแล้วมือผักกาดไอ้สิถุนไอ้เหี้ยนี่เรามือผักกาดมึงไงเนี่ยเขาเป็นมือผักกาดผมผมผักกาดผมผมมือผักกาด